สิบสามสิบ ล้านที่พูดถึงเนี่ยนะถ้าเราไม่เลือกเลยตรงนี้แล้วโหวตโนมากที่สุดเกินสิบล้านมากกว่ามากกว่าทำอย่างนี้นะครับหมายความประชาชนส่วนใหญ่แต่ก็ทางด้านกฎหมายบอกว่า
ต้องต้องให้เป็นมหภาคใช่ไหมต้องเป็นมหภาค
อืม มันเป็นมาภาคเป็นปึกแผ่นจริงๆครับพวกเรานะครับ
เอ่อ ถ้าเป็นเดี่ยวๆเนี่ยไม่มีผลเลยเลย
ไม่ได้ไม่มีประสงค์นะไม่ไม่
ไม้ซีกไปงั้นไม้สูง
ไม่นี่แหละเนี่ยเดี๋ยวอย่างเงี้ยนะครับ
ถามถามท่านว่าแล้วแล้ววิกฤตขนาดนี้ในในกฎหมายระหว่างประเทศหรือคนทั่วโลกก็ทำยังไงครับเวลานักการเมืองเนี่ยไปเกิดเผด็จการพลเรือนขึ้นมาเนี่ย
อืม
แล้วพาชาติไปสู่วิกฤตเนี่ย
ก็เหมือนกับ
ทั่วโลกทำยังไง
เนี่ยก็เห็นไงอียิปต์ทำยังไงมันไล่
ประชาชนออกมาไล่เลย
ตูนิเซียประชาชนก็ไล่
เอ้าก็ตอนนี้ประชาชนก็โดนแยกทหารก็ถูกให้ถือกระบองยืนเฉยๆอ้าวทำไงครับ
ประชาชนต้องมาจัดการเอง
คือตอนนี้ตอนนี้มันกลายเป็นว่านักการเมืองเนี่ยเขาฉลาดที่ว่าเขาไปรวมกับทุนอะไรเนี่ย
ครับ
ใช้ภาษาหรูๆใช่ไหมครับต้องเป็นกลางเอาจะขยับก็ต้องเป็นกลางอีกแหละพอจะขยับอีกต้องปองดองอ้าวทำยังไงล่ะครับ
ครับ
จริงๆแล้วประชาชนเนี่ยจะต้องร่วมกับกองทัพทำอะไรไหม
ก็ต้องประชาชนเดินนำหน้ากองทัพก็ต้องมาเดินตาม
ตามหลังไปฮะเพราะว่ากองทัพก็คือประชาชนถูกไหมครับ
ครับ
แต่ท่านตามตามหลังเพื่อให้กำลังใจคอยดูแลไม่ให้ใครมารังแกนะครับ
แล้วแก
ครับ
ถูกไหมครับอันนี้แหละครับท่านทำถูกแล้วแต่ตอนนี้ท่านแสดงบทบาทของท่านมันมันจริงๆจังๆหน่อยนะครับเราก็เห็นเห็นใจท่านนะ
ครับ
ครับ
ท่านไม่ต้องไปกลัวหรอกครับ ท่านเป็น ข้าราชการทหารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับท่านมีจอมทัพไทยที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับ
นั่นมีนำอยู่แล้วไม่มีใครมาอะไรได้เพราะฉะนั้นทำเลยครับ
ไม่เกี่ยวกับนักการเมือง
นะ ไม่เกี่ยวนักการเมืองอย่านักการเมืองเข้ามาประเดี๋ยวประดาวแป๊บเดียวเขาก็ไป
<laughs> ครับ ครับ
นะครับแต่ท่านนั้นต้องอยู่กับท่านเกษียณจนตายและทหารแก่ไม่เคยตายนะครับ
ครับ
<laughs> Old soldier never die นะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ทำเลยครับเราจะได้จารึกเป็นประวัติศาสตร์ของเราว่าทหารไทยเราเนี่ยจะอยู่คู่เหมือนกับ
มีความมั่นคง
แน่นอนกับโบราณโบราณมานะครับ
แต่ประชาชนเขายังไม่มั่นใจท่านธนบูลจะบอกพี่น้องประชาชนไทยยังไงครับ
ว่าไงฮะเรื่องอะไรที่ไม่มั่นใจ
ว่า จะต้องนำชาติออกจากวิกฤตเนี่ยบอกว่าประชาชนต้องเป็นส่วนหนึ่งในการนำชาติจากวิกฤต
คือผมยกตัวอย่างให้ดูนะ
ครับ
เกาหลีใต้ปักจุงฮีเนี่ย
ครับ
ก่อนจะปักจุงฮีเนี่ยเกาหลีใต้ก็เละเทะอย่างเงี้ยเหมือนเราเนี่ย พอปักจุงฮีมาเท่านั้นน่ะ สิบปี เห็นหน้าเห็นหลังเวลานี้เกาหลีใต้ ขึ้นไปเทียบ ญี่ปุ่นเทียบจีน
ปักจุงฮีนี่เป็นทหารไหมครับ
เป็นทหารน่ะ ปักจุงฮีทำสิบปี
ในในพลปักจุงฮี
เออ
ครับ
สิบปีเท่านั้นเองต้องทำจริงๆนะ
แต่เขามีเขามีการบอกอเจนดาให้ประชาชนรู้ว่าวาระเขาทำอะไรบ้างใช่ไหม
ทำอะไรบ้าง
ใช่ถูกต้อง
เขาต้องทำจริงๆนะ เนี่ยทำแบบปักจูฮีรับรองได้ว่าประเทศไทยก็ไล่เกาหลีเลยหน้าโดยเพราะเกาหลีไม่มีทรัพยากรน้ำมันและแก๊ส
แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้นักวิชาการก็ตามนักการเมืองก็ตามกลุ่มทุนก็ก็ตามบอกว่าถ้าเกิดเอาเอาระบบนี้เข้ามาอีกเดี๋ยวประเทศชาติถอยหลังตอบไง
ไม่ถอยแล้วครับคุณวาง วาระแห่งชาติให้มันดีแล้วเดินตามนั้น
ให้ชัด
ให้มันชัดเจน เพราะมันจะเหมือน
และให้ประชาชนมีส่วนร่วม
เราจะไล่หลังเรียกว่าเผลอๆจะเลยหน้าเกาหลีญี่ปุ่นด้วย
ๆครับ
เพราะว่าอะไร ญี่ปุ่นไม่มีทรัพยากรเลย ไม่มีเลยนะในในตัวเกาะญี่ปุ่น
ครับ
ไม่เชื่อผมก็ไปดูก็ได้แต่โรงงานเต็มไปหมดเอาน้ำมันที่ไหนตะวันออกกลางบ้างเราบ้าง นี่ไงฮะ
ของเรามีพร้อมทุกอย่าง
มีพร้อมทุกอย่างเราไม่มีก็คือแร่เหล็กที่เป็นเขาเรียกเหล็ก steel ที่เป็นเหล็กอะไรเหล็กวิราชไม่มีเท่านั้นเอง
เรา
นอกนั้นมีหมด
เราขาดผู้นำที่ชาญฉลาดที่สามารถนำพาประเทศไทยเราไปข้างหน้าอย่างอย่างมียุทธศาสตร์และอย่างยั่งยืนได้ตอนนี้ของเรามันมีปัญหาล้มลุกคลุกคลานเพราะเราขาดผู้นำที่ชาญฉลาดเราจะมีอาจารย์ประเดี๋ยวประดาว
ครับ
นะครับช่วงท่านจอมพลสฤษดิ์เราก็ก้าวไปพอสมควรล้ำหน้าพอสมควรแต่ท่านก็อยู่ระยะอันสั้น
สั้น
นะครับอย่างเงี้ยเราต้องการอย่างเงี้ยแน่นอนข้าพเจ้ารับผิดชอบแต่ผู้เดียว
แต่เพียงผู้เดียว
โอ้โหมันมากเลยครับอันนี้
ก็เหมือนปักชูฮีก็ข้าพเจ้ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวไปเลย
ฮะ ฮะ ฮะ
คือมาถึงวันนี้เนี่ยถ้าจะเดินไปกองทัพกับประชาชนจับมือกันแน่นแล้วเดินไปเนี่ย
โอ้โห
อืม
สู้นักการเมืองได้ไหมครับ
สุดๆด้วยสบาย
โหนักการเมือง ตก ประเทศไทยหายไปเลย
หายไปเลย อันนี้ก็เป็นความมั่นใจที่เรียนพี่น้องประชาชนว่าเราอาจจะต้องสรุปปัญหาให้ชัดว่าบ้านเมืองวันนี้เราเกิดวิกฤต
ครับ
แล้วคนที่จะนำพาประเทศชาติออกจากวิกฤตคือใครเราจะต้องชัด และกุญแจดอกนั้นเนี่ยจะต้องทำงาน
ฮะ ฮะ
ครับ
ช่วงหน้าเป็นช่วงที่พี่น้องประชาชนจะต้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการนะครับพักสักครู่ครับ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองช่วงสุดท้ายนะครับเป็นช่วงที่ท่านผู้ชมจะได้ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับเพราะวันนี้พี่น้องประชาชนหลายท่านก็อยู่กันหลายจุดนะครับอยู่ทั้งที่ชุมนุมหน้ายูเนสโกอยู่ทั้งมัฆวานทั้งสะพานชมัยมรุเชษฐ์แล้วก็มีกำหนดเงื่อนไขว่าอีกสักระยะหนึ่งก็จะยุติการชุมนุมเนื่องจากว่าเรื่องมรดกโลกนี่เป็นเป็นแฟกต์หรือเป็นประเด็นใหญ่ที่เราชุมนุมส่วนเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่นักการเมืองเขาเลี่ยงแล้วก็โยนมาให้เราแต่เราก็ทำทุกโจทย์ที่เขาให้มาสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
เหรอ
สวัสดีครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ปิดโทรโทรทัศน์ด้วยครับ
ปิดปิดเสียงโทรทัศน์นะครับปิดเสียงโทรทัศน์ครับ
ครับ ครับ ครับครับ
เชิญเลยครับ
ครับคืออย่างนี้นะครับ ผมค่อนข้างห่วงท่านอาจารย์ธนบูรณ์นะครับ
รู้สึกเหมือนกัน
เพราะว่าท่านมีข้อมูลที่ดีมากๆแล้วก็จะทำให้ผู้มีอำนาจหรือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์มากๆเสียผลประโยชน์ นะครับ ทีนี้ผมขอถามท่านอาจารย์นะครับ
ครับ
การที่ มรดกโลกนะครับ
ครับ
รับขึ้นทะเบียนจดจดทะเบียนปราสาทพระวิหารไปแล้วอ่ะจริงใช่ไหมครับท่าน
จริง
ไม่จริงครับ
ไม่จริงเหรอฮะ
ไม่จริงครับ
ฉะนั้นที่ข่าวที่ออกมาที่ว่าจดเฉพาะตัวปราสาทนั้นน่ะไม่จริงเหรอครับ
ไม่จริงครับ
อ๋อเหรอครับ
ถามว่าคุณจะบอกจะจดมรดกโลกเนี่ย มันเกี่ยวกับอธิปอธิปัตย์ของประเทศไทยไหม
ครับ
เคยเอาไปขอสภาไหม คุณไปให้ความยินยอมให้เขาจดได้ไง
แต่แต่เขาอ้างว่าไปขึ้นทะเบียนแล้วตอนคอมมูนิเก้ที่ที่คุณนพดล
ครับ ครับที่ผ่านมา
ก็ไม่ได้ทั้งนั้น ไม่ได้มันเป็นโมฆะศาลเขาตัดสินมาเป็นโมฆะครับ
อ๋อ
เพราะว่าคุณไม่ได้ผ่านหนึ่งร้อยเก้าสิบไงรัฐธรรมนูญไงครับ
อย่างนั้น ครับอันนั้นคือกฎหมายในประเทศเรานะครับแต่ที่เราได้รับรู้กันนะฮะ
คืออย่างนี้ฮะ ต้องพูดอย่างนี้ฮะว่าสิ่งใดก็ตามที่จะสมบูรณ์ในกฎหมายระหว่างประเทศ ต้องสมบูรณ์ในกฎหมายภายในเสียก่อน ถ้าไม่สมบูรณ์ในกฎหมายภายในแล้ว
โต้แย้งได้
อืมมัน
เราโต้แย้งได้ครับ
ไม่ได้เลย
ครับ
คำพิพากษาเยอะแยะไปเขียนไว้เยอะแยะในระดับชาตินานาชาติ
ที่ท่านถามอาจจะหมายถึงว่าก่อนหน้านี้การประชุมครั้งหนึ่งเนี่ยมีการขึ้นทะเบียน
ก็นี่ศาลไทยตัดสินไง
ว่ารับรอง ครับ
ว่าเป็นโมฆะไง
ครับซึ่งรัฐบาลไทยไม่ได้คัดค้านนะครับ
อ่าไม่คัดค้านก็ไม่ได้
ครับ
เพราะมันผูกพันอธิปัตย์ของ
ครับ
ครับ
ประเทศไทย
ครับ
ครับ ครับที่ผ่านมาดูเหมือนว่าประชาชนก็จะได้รับข้อมูลว่า ขึ้นทะเบียนตัวปราสาทเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ยังต้องการ
แผน
บริหารจัดการในพื้นที่รอบปราสาท
แผนบริหารจัดการ
ฮะ
ใช่ครับ
ดังนั้นก็เป็นการโกหกประชาชนมาโดยตลอด
ก็แน่นอนครับก็ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามเป็นตัวพ่วงมาไงครับ
ครับอย่างนั้นหมายความว่าหากมีการจดทะเบียนจริงสมมุตินะครับ
เขมรฝ่ายเดียว
มีการจดทะเบียนจริง เพราะฉะนั้นมรดกโลกก็ต้องรับผิดชอบนะครับ
ใช่ครับใช่เลยอันนี้
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่เลยครับ
ผมถึงโต้แย้งไปไงว่ายูเนสโกทำผิด ธรรมนูญของตัวเองทำผิดกฎข้อบังคับตัวเอง
แล้วก็จะมีจะมีจดหมายฉบับต่อไปคือ ต้องรับผิดชอบและชดใช้ค่าเสียหายอันนี้รอรอรอ
<laughs> ต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายนะ
ครับ
พฤติกรรมอีกนิดนึงครับ
ครับอย่างนั้นครับอย่างนั้นหากเรา ทราบได้ว่ามีการจดทะเบียนแล้วก็อยากให้ท่านอาจารย์ดำเนินคดีเลยนะครับ
ครับอันนี้เป็นฉบับ
ผมผมผมเรียน
ร้อง
จดหมาย
ท่านอย่างนี้นะครับ
ไปถึงอีโคซอก
ครับ
ผมผมเรียนท่านอย่างนี้เดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจ ผมจริงๆแล้วได้คุยกับเพื่อนผมซึ่งเป็นนายทนายใหญ่อยู่ในอเมริกาเรียบร้อยแล้ว กะเหมือนกันว่าถ้าเองจดทะเบียนวันนี้นะฟ้องแน่แน่
รอรอหลักฐานรอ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 มติฮะ
จริงๆฟ้องจริงๆ รอหลักฐาน ฮะฟ้องเนี่ยนะฮะ คนไปทำงานในองค์กรสหประชาชาติทั้งหมด มันจะมีสนธิสัญญาเขาเรียกให้ประโยชน์คุ้มครองทางคดี
ครับ
แต่ถ้าคุณรู้แล้วแล้วคุณยังจงใจฝ่าฝืนเนี่ย
ยังฝ่าฝืน
เอกสิทธิ์นั้นไม่มี
อ๋อผมเข้าใจแล้วครับรอให้มีการเขียนประกาศเป็น record ทางการแล้วอันนั้นจะเป็นเหตุในการฟ้องครับอืม โอเคไหมครับ
เอาครับครับ
รอ record เท่านั้นเองว่ายืนยันว่าได้ขึ้นทะเบียนผิดแล้วจริงๆแล้วตรงนั้นก็จะเป็นเหตุไป
ไปฟ้องดำเนินคดี
ไปฟ้องใช่ครับตอนนี้ตอนนี้รออยู่ครับ
ครับ ครับแล้วเรื่องต่อไปนะครับท่านอาจารย์เรื่องน้ำมันนี่ต้องมาแฉให้ได้นะครับ
ครับ ครับ
โอ้แฉไปเยอะแล้วนะครับ
ต้องมาแฉให้ได้เลย
<laughs> ครับ
วันวันอาทิตย์นะครับครับ
นะครับ เพราะว่าถ้า ถ้า แม้กระทั่งนิสิตนักศึกษาถ้าเขารู้ข้อมูลอันนี้นะฮะผมเชื่อว่าเขาก็จะไม่อยู่เฉยเพราะเป็นผลประโยชน์ของเขาด้วย
ครับ
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับเรื่องน้ำมันนะครับวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งถึงสองโมงครึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ทุกวันอาทิตย์นะครับจะได้รับทราบเรื่อง พลังพลังไทยเพื่อใครกันแน่นะครับอันนี้ก็ติดตามแล้วกันนะครับ
ครับ ใช่ครับ แล้วข้อมูลที่ที่ท่านต้องการทราบทั้งหมดท่านสามารถจะแจ้งไว้หลังไมค์ก็ได้นะครับซึ่งเราจะเอาไปค้นคว้าให้
ใช่ ใช่ฮะ
นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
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 ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับผมครับ
อ่า
อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการทั้งสามท่านครับผม
ครับ
ครับ
เอ่อผมเห็นด้วยกับท่านวิ ได้ได้ยินครับผมได้ยินครับ ครับ <coughs> ผมเอ่อขอแสดงความคิดเห็นครับผมเกี่ยวกับพลังงานของชาตินะครับผม
ครับ
เอ่อซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเอ่อตั้งเมื่อที่ยังเป็นของเกี่ยวกับยังเป็นของเอ่อสามทหารอยู่หรือขององค์การเชื้อเพลิงอยู่นะครับผม
อืม ต้องกันครับ
ปรากฏว่าการราคาน้ำมันก็ไม่มีถึงขั้นราคาจนสูงจนทุกวันนี้นะครับ
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
เท่าที่ท่าน พอหลังจากที่มาเปลี่ยนมือและมีการบริหารจัดการให้เอกชนมือถือหุ้นเนี่ยนะครับผม
รุ่นรุ่นคุณทักษิณแหละครับง่ายๆครับ
ทำให้ราคาน้ำมันครับหรือน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆผู้บริโภคที่นั่นขึ้นมา เดี๋ยวก็คิดว่าลอยตัวอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาแต่ที่การลอยตัวขึ้นมา ทำให้เราเดือดร้อนนะครับทุกวันนี้นะครับ
ผม
เมื่อน้ำมันแพงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็หมุนเวียนไปทำให้
ราคาชีวิตสูงขึ้น
เกี่ยวกับสินค้าต่างๆก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยนะนั่นเป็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 น
ครับ
มันเป็นในส่วนเป็นเป็นเป็นส่วนที่ที่จะต้องมันผูกพันกันนะครับมันเป็นวัฏจักรของมัน
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำมันนะครับ
ครับผมว่าผมก็เห็นด้วยในการที่การแก้ไขที่จะเอาเอาพลังงานแห่งชาติเนี่ยครับกลับคืนมาเป็นของรัฐนะครับ
ครับ
ไม่ว่ายึดเกี่ยวกับกิจการต่างๆที่เป็นรัฐวิสาหกิจต่างๆเมื่อก่อนนี้อาจจะล้มเหลวเพราะมีการบริหารที่ไม่ถูกต้องนะครับ
อืม
แต่ถ้าเผื่อว่าได้มีการบริหารจัดการโดยมีผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ผมคิดว่าก็สามารถที่จะนำเองไปได้แต่ส่วนมากรัฐวิสาหกิจเมื่อก่อนนี้เป็นที่พักพิงของผู้มีอำนาจ ซึ่งให้บุคคลซึ่งมีการบริคุณต่อการไปแสวงหาผลประโยชน์
ใช่เลยครับ
ไปเข้าไปทำงานในส่วนนี้นะครับ
เราต้องการคนดีมีฝีมือมาช่วยพัฒนาบ้านเมืองเราใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเงื่อนเงื่อนที่
ครับทีนี้ถ้าเผื่อว่ามันเป็นไปได้ตามที่ความเห็นของท่านวิทยากรนั้นผมเห็นด้วยนะครับ
ครับ
ครับคนมีความฝีมือและมีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ถ้าเผื่อมีการตรวจสอบการดำเนินงานต่างๆผมคิดว่าผลกำไรที่ เขาได้ขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาพัฒนาประเทศบ้านเมืองได้โดยไม่ต้องประชาชนต้องแบกภาระเกี่ยวกันต้องถูกเพิ่มภาษี เพิ่ม รายได้เกี่ยวกับภาษีแวตต่างๆพวกนี้มันผูกพันกันไปหมดครับ
อ่าผมผมเรียนท่านอย่างนี้นะครับ
คนที่ระดับที่ไม่มีรายได้ที่มีรายได้น้อยครับ
ครับ
ฮะ
ก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินไปด้วยโดยรัฐบาลไปกู้หนี้ยืมสินมาเมื่อเกิดขึ้นมาเสร็จ ปรากฏว่าเราต่อไปถ้าเผื่อเราไม่มีการควบคุมเราก็คงจะล่มละลายกันไปนะครับผม
คือประเทศนี้นะฮะต้องเรียนอย่างนี้
ใช่ครับ
ครับ
ครับว่ายังไงก็ไม่ล้มละลาย
และอีกส่วนหนึ่งครับที่ผมอยากพูดก็เห็นด้วยครับ
ครับ
การเมืองของเราทุกวันนี้นะครับ
ครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
คือคือท่านพูด
และอีกเรื่องหนึ่งก็เกี่ยวกับ
ท่านพูดต่อเนื่องจนจบเลยครับเพราะว่าเสียงมันจะย้อนครับ
การที่จะให้เว้นวรรคทางการเมืองเพราะตอนนี้การ การเลือกตั้งขึ้นมาเนี่ยครับปรากฏว่ามันก็ ยังมีทั้งฝ่ายทั้งฝักเล่นสีกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ครับเพราะตอนนี้ปรากฏว่า
มันไม่ได้ประโยชน์เลย
ปรากฏว่า เราก็อยากให้เว้นวรรคเหมือนอย่างที่ท่านว่าเมื่อสมัยผู้นำที่ข้าด้วยชอบแต่ผู้เดียวนั้น
นั่นแหละครับ
ถ้าเผื่อเราดูโดยผิวผิวเผินแล้วอาจจะเป็นระบบการถอยหลังเข้าคลองแต่ขณะเดียวกันความเด็ดขาดของเราก็คงมีการควบคุมนะครับ สังคมของเราถ้ามีการควบคุมที่ดีนะครับชี้แนวทางให้ถูกต้องมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติชี้แนะแนวทางให้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ในการทำงานของเจ้าที่ของรัฐและมีการตรวจสอบอย่างแท้จริงนะครับบุคคลที่เขาไป เป็นผู้มีอำนาจในรัฐบาลหรือบริหารต่างๆก็ต้องถูกตรวจสอบนะครับโดยโดยภาคประชาชนนะครับตลอดหรือองค์กรที่ได้มีการคัดสรรขึ้นมาแต่ทุกวันนี้องค์การต่างๆเป็นง่อยเปี้ยเสียขาหมดครับตรวจสอบก็ได้ไม่เต็มที่ก็คอยเวลาอยู่อย่างเดียวว่า ใครจะขึ้นใครจะเป็นพยายาม พยายามที่พลิกตัวเองอยู่พลิ้วตลอดเวลานะครับผมก็ขอแสดงความคิดเห็นแค่นี้นะครับ
ครับ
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 นะครับ
ขอบคุณครับไม่มีใครทำหน้าที่ครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยครับ
<laughs> ใส่เกียร์ว่างนะครับ ท่านก็ลองคิดดูสิครับ อ่าเขามี